ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณเสื้อเด็กนะครับ นี่ผ้าเด็กอ่อนนะครับ นี่ 49 บาทเอง ก็มีการค้าไปเรื่อยๆนะครับ มันมีหลายแบบ นี่ผ้านี้นิ่มนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่มีลูกมีน้องขึ้นมานะครับ ต้องอย่างดีหน่อยนะครับ เด็กจะไวมากสำหรับเชื้อโรคต่างๆนะครับ เราต้องหาที่มันนิ่มๆหน่อยนะเด็กจะได้ไม่คันนะเวลานอนนะ ใส่เล่นนะ ต้องเราลักษณะบ้านเราเป็นลักษณะเป็นอากาศร้อนนะต้องแบบบางๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ เอามาดูนะเสื้อกางเกงนะครับแบบ ป่านเด็กอ่อน 29 บาทเองนี่ครับ นิ่มเหมือนกันนะฮะ นิ่มจริงๆ ถือว่าไม่คันนะครับ ก็ลองดูนะบางคนก็เด็กอ่อนนะครับต้อง นี่ครับเป็นเสื้อนะใส่ได้ง่าย ผ่าหน้าผ่าหลังนี่ผ่าหลังนะครับ นิ่ม นี่นะทั้งฐานนี้เลยนะทั้งเชลนี้ราคาไม่แพงนะ29 บาท 29 บาท 29 บาท แล้วก็อันนี้ก็คือ45 บาท ผ้าก็นิ่มนะฮะ มีหลายนี่นะครับ โอ้ มีทั้งกางเกงด้วย น่ารักนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ49เอ้ย ชั้นนี้ก็คือ90 69 กับ 99 ครับ ก็คงจะดีขึ้นไปนิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นแฟนซีนะครับ ก็ถือว่า ลองดูนะครับ มีแผลผีเสื้อ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมคนที่เสิร์ชต้องการหานะครับชุด ผ้าเด็กอ่อนนะก็มาได้เลยนะที่ big c หาดใหญ่บ้านเรานะอยู่บ้านใกล้ๆกันก็สามารถที่จะมาหาซื้อกันได้นะครับ ก็คุณไม่ลองมาก็นึกว่าที่อื่นมันจะถูกกว่าที่นี่ไม่ได้ถูกกว่าที่อื่นนะครับ ลองดูนะครับ ก็อย่าลืมครับกด subscribe ติดตามทาง YouTube ช่วยแชร์ด้วยบอกต่อเล่าต่อ อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย